หนูแยกทางกันเดือนหนึ่งแล้วค่ะนะแต่ใจเรานะครับยังคิดถึงเขาอยู่เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติของคนอกหักด้วยซ้ำไปเพราะอะไรครับเพราะตอนทะเลาะเนี่ยเราเห็นแต่ข้อผิดพลาดของกันและกัน พอแยกกันเนี่ยครับกลายเป็นว่า เขาก็มีข้อดีนะ ตอนนั้นเขาก็ดีตอนนี้เขาก็ไปเที่ยวด้วยกันตอนนั้นก็มีความสุขแต่ตอนนั้นก็ทะเลาะกันตอนนั้นก็ดีความคิดของคุณตีวนครับ ความคิดของคุณตีวนครับและประเภทนี้ครับนะพอคุณทักไปเขามองคุณว่าเป็นของตายพอคุณทักไปเขาก็ดองแชทพอคุณทักไปก็จูนกันไม่ติด นะครับเคสแบบนี้ไม่สมควรทักไปด้วยครับนะ อันเนี้ยถ้าให้ครูคมแนะนำนะต้องเรียนปลดล็อกอกหัก ความคิดของคุณตีวนมากเกินไปแล้วครับ นะครับเดี๋ยวก็ไปส่องเดี๋ยวก็บล็อกเดี๋ยวก็สร้างบัญชีใหม่ไปส่องนะครับเดี๋ยวก็บล็อกไอ้ต่างๆพวกนี้ครับ คุณต้องเคลียร์ความคิดของคุณก่อนคุณเหมือนกับคนป่วยที่พยายามทำงาน นะครับโอเคไหมครับนะ